เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เรามา ทำกสิกรรมไร้สารพิษ กันที่บ้านสวนเอื้อบุญอีกครั้งนะคะ วันนี้ เราจะมาเตรียมความพร้อมให้ผักหวานบ้านกันค่ะ อ่า ซึ่ง หน้าแล้งกำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ เราจึงมาเตรียมความพร้อมให้ผักหวานบ้านกันค่ะ โดยใช้วัสดุที่เรียบง่ายอยู่ในสวนของเรานี่เองค่ะ อ่า เราจะใช้หยวกกล้วยค่ะ หยวกกล้วยหรือต้นกล้วยที่หลังจะจากที่เราตัด เครือไปทานแล้วนะคะ เราก็ใช้ หยวกกล้วยนะคะ อ่า เอามาสับ เอามาสับ อ่า สับหยวกกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อ่า สับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆเท่าที่จะ เท่าที่จะเล็กได้นะคะ อ่า แล้วก็คลุม ไปรอบๆต้นผักหวานของเราค่ะ อ่า จำนวน ตามความเหมาะสม ของแต่ละ คนเลยค่ะ
มีมากใส่มากมีน้อยใส่น้อย
มีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อยเลยค่ะ อ่า พอเราสับ หยวกได้ ตามต้องการแล้วทีนี้เราก็มาคลุมไว้รอบๆโคน ต้นผักหวานนะคะ หลังจากนั้น อ่าเราก็ใช้พลังจ่อเพชรจากใจเพชรนี่แหละค่ะ เอามาคลุมดิน เอา เอามาคลุม เอามาถากดินข้างที่รอบๆโคนต้นที่เราถากไว้นะคะ แล้วเอามาคลุมไว้บางๆ แล้วจากนั้นเราก็ โรยด้วยปุ๋ยแห้งของเราซึ่งทำเองนะคะ ที่ทำมาจาก แกลบนะคะ มูลสัตว์แล้วก็น้ำหมักชีวภาพค่ะ แล้วก็เอาดินคลุมอีกครั้งค่ะ คลุมบางๆอีกครั้งนะคะ คลุมให้รอบๆค่ะ แล้วตาม ด้วยน้ำหมักชีวภาพ ที่เราหมักเองจากเศษอาหารและก็สมุนไพรในตัวของเราค่ะ อ่า นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ การเตรียมความพร้อมให้ผักหวานของเรา เพื่อที่จะรับหน้าแล้งในภายในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะแปลงผักหวานของเราที่เรา จะดูแลในวันนี้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ